Quiz Galaxy Start โอ้โห มีเสียงด้วยนะครับ ถ้าคำถามข้อนี้ตอบถูก ก็จะเลื่อนไปในข้อถัดไปนะครับ ข้อที่สองถ้าตอบถูก เลื่อนไปนะครับ ถ้าตอบผิด ย้อนกลับไปตอบใหม่ สวัสดีครับ เรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อ กับครูดอนสอนออนไลน์วันนี้นะครับ จะพาคุณครูทุกท่านนะครับ ไปสร้าง เกม ในลักษณะเป็นแบบทดสอบ ที่มีชื่อว่า Galaxy Quiz นะครับ หรือ Quiz Galaxy นะครับ โดยใช้ เว็บไซต์ Genially นะครับ genially dot com นะครับ ก่อนจะไป สร้าง แบบทดสอบนะครับ ฝากกด ติดตาม กด Subscribe นะครับ กดติดตาม และกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการ สร้างสรรค์สิ่งดีๆนะครับ ในการเรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อ กับครูดอนสอนออนไลน์นะครับ พร้อมแล้วเราไปเริ่ม สร้าง Quiz Galaxy กันเลยครับ เมื่อเราเข้ามาใน Genially Genially นะครับ .com เรียบร้อยนะครับ ก็ให้ ทุกท่านนะครับมาที่ Gamification นะครับ ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Create นะครับ คลิก Create เข้ามา ครับ จากนั้นนะครับ ก็มันก็จะมีทั้งที่เป็น Premium นะครับ Premium ที่เป็นรูปดาวเนี่ยนะครับ Premium ถ้าแบบฟรีก็จะไม่มีรูปดาวนะครับ เราก็ เพื่อ จะได้แบบฟรีนะครับ แบบฟรีเราก็มาตรงนี้นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็เอาเฉพาะ all กับฟรีเท่านั้นนะครับ พรีเมียม แล้วก็ คลิกออกไปนะครับ ก็จะเป็น all ฟรีนะครับ จากนั้นครับ เราก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา มาหา นี่ครับ Galaxy Quiz นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นก็มาที่ use this template นะครับ เรามาสร้างเลยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็รอ ว้าว สักครู่นะครับ สามารถที่จะใส่รูปภาพใส่กราฟ ใส่อะไรได้หลายๆแบบนะครับ มาแล้วครับ นี่ครับหน้าตา Quiz Galaxy นะครับ Quiz Galaxy สามารถที่จะเพิ่ม Background Audio เพิ่ม Background Audio เสียงนะครับ ก็สามารถคลิกตรงนี้เพิ่มได้นะครับ เรามาสำรวจดูก่อนนะครับว่ามีทั้งหมดกี่สไลด์นะครับ เลื่อนลงนะครับ มีทั้งหมด สิบสาม สไลด์นะครับ มีคำถามทั้งหมด สิบ ข้อนะครับ คำถาม สิบ ข้อ question สิบ นะครับ สิบ ข้อในสไลด์ที่ สิบเอ็ด นะครับ สไลด์ที่ สิบสอง ก็จะเป็น Final นะครับ เมื่อตอบถูกหมดแล้วนะครับ ก็จะคุณคือดาราคือดาวนะครับ คือ star นะครับ you are a star นะครับ ถ้าตอบผิดนะครับ ก็จะมาที่สไลด์ที่ สิบสาม นะครับ wrong นะครับ จากนั้นก็มีปุ่มย้อนกลับนะครับ ไปทำใหม่นะครับ แล้วก็มีเหมือนกับรูปแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ที่อ่อนแรงนะครับ โอเค สำรวจเรียบร้อยนะครับ กลับมาที่หน้าแรกนะครับ Quiz Galaxy นะครับ เราจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ ถ้าจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ Quiz Galaxy เราจะเปลี่ยนหรือเพิ่มเติมนะครับ Galaxy Galaxy อะไรดี เอาเป็นภาษาไทย คำตรงข้ามแล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ได้เตรียมคำตรงข้ามไว้นะครับ น่าจะใหญ่ไปไหมลองเปลี่ยนไปสักหนึ่งร้อยโอ้ไม่ใช่ครับ Galaxy หนึ่งร้อย อ๋อยังอยู่ ยังเป็นสองบรรทัดอยู่ เปลี่ยนไปสัก เก้าสิบ ยังอีก แปดสิบห้า ก็ยังอีก ลองยืดออกสิครับ ระยะห่างระยะบรรทัด ยาวอีกนะครับ สักเจ็ดสิบดูสิ โอเค พอได้เจ็ดสิบนะครับ หรือเราจะเอาเป็นสอง สองบรรทัด นะ สองบรรทัด ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ สองบรรทัดถ้าสองบรรทัดก็เอาตัวใหญ่ ขึ้นมาหน่อยนะครับ โอเค เอาควิด ขยับขึ้นไปอีกนิด อ่าโอเคได้นะครับ ตั้งชื่อนะครับถ้าจะเปลี่ยนสี ก็ได้นะครับเปลี่ยนสีก็ได้ ก็มาที่ ตรงนี้นะครับ color นะครับ อักษร A นะครับ แล้วสีอะไรดีล่ะ สีแดงไปเลยไหมอ่าสีแดงแบบนี้ ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน จะเอาตัวหนา โอ้ นี่หนาแล้วครับโอเค อ่ะ ได้แล้ว หน้าแรกนะครับ ต่อมาหน้าที่สองนะครับสไลด์ที่สอง ก็จะเป็นคำถามนะครับเป็นคำถาม เนี่ยก็จะมี ปุ่ม add page นะครับเพิ่มหน้าก็ได้นะครับเพิ่มหน้าต่อจากนี้นะครับ ก็ได้ ครับขณะนี้อยู่ที่หน้าที่สองนะครับ โอเค ผมได้เตรียมคำถามไว้แล้วนะครับตรงนี้นะครับ เป็นคำถาม เกี่ยวกับ คำตรงข้ามนะครับ เตรียมไว้นะครับ หรือถ้าไม่ถ้ายังไม่ไม่เตรียมก็พิมพ์ลงก็เลยก็ได้นะครับ แต่เพื่อ ความสะดวกนะครับ แล้วก็ เตรียมไว้นะครับ คอนโทรล C นะครับ จากนั้นก็เอาคำถามมาลงครับ คอนโทรล V ปรับขนาดใหญ่ขึ้นมาอีก อ่า กลางๆนิดนึงครับ โอเค ต่อไป คำตอบที่ถูกต้อง คำใดมีความหมายตรงข้ามกับคำว่ากลมก็แบรนด์ คอนโทรล C ตรงข้าม วางครับ แบน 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 ไม่ใช่แบบนะครับ แบน ก็ปรับขนาดดูสิ ขนาดนี้ ยี่สิบ ลอง สามสิบหก อ่า โอเค สามสิบหก ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ ช้อย ตัวลวงนะครับ ตัวเรียว สามสิบหก ยาว เปลี่ยนเป็น สามสิบหก เช่นกันนะครับ อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ข้อที่หนึ่ง อ่ะ ลอง พรีวิว ดูก็ได้นะครับ มาตรงนี้ครับ พรีวิว พรีวิว มา ตอบ แม่น โอเค ต่อมาครับ มาทำข้อที่สอง ข้อที่สองครับ ก็มา copy ไปเลย คำในข้อใดมีความ มีความหมายตรงข้ามกับคำว่าขาด ว่าง สามสิบหก คำที่ถูก คือคำว่าเกิน Control C Control V สามสิบหก นี่นะครับ ถ้าที่เฉลยนะครับ ตรงปุ่มที่เฉลยนะครับ ถ้าเราคลิกแล้วมันก็จะไปที่ next page นะครับ next page ถ้าปุ่มที่นี่นะครับ ปุ่มที่ผิดนะครับคำตัวลวงนะครับ เวลาคลิกตรงนี้นะครับ มันก็จะไป last page นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อเราจะได้ไม่สับสนนะครับ เราก็เอา คำ ตอบที่ถูก นะครับ เอาเฉลยไว้ก่อนนะครับ ทำเฉลยให้เสร็จก่อน ค่อยไปทำตัวลวงนะครับ ก็จะง่าย Ctrl C Ctrl V อ่า ลองทดสอบไปแล้วสองข้อนะครับ ลองทำสองข้อแล้ว เพื่อ ไม่ให้ เสียเวลานะครับ ผมจะขออนุญาตไปทำให้ครบทั้งสิบข้อก่อนนะครับ แล้วกลับมา รีวิว และก็ นำไปใช้นะครับ นำไปใช้อย่างไร นะครับ เดี๋ยวกลับมาครับ
รอสักครู่ครับ
เสร็จแล้วนะครับสิบข้อ หลังจากที่ทำ ข้อคำถามนะครับ ครบทั้ง สิบข้อเรียบร้อยนะครับ สิบทับสิบนะครับ สิบข้อเรียบร้อย เรามา ลองพรีวิวนะครับ เอามาที่ พรีวิว Quiz Galaxy คำตรงข้าม Start คำใดมีความหมายตรงข้ามกับคำว่ากลม แบน ข้อที่สองคำใดมีความหมายตรงข้ามกับคำว่าขาด เกิน คำใดมีความหมายตรงข้ามกับคำว่าแจ้ง มืด คำใดมีความหมายตรงข้ามกับคำว่ากลืน สมมุติว่าตอบผิดนะครับ สมมุติตอบผิด อ่า ก็จะมีเสียงครับ wrong นะครับ ผิดนะครับ แล้วก็ไปต่อใหม่ครับ ปืนค่าย ข้อที่ห้า คำใดมีความหมายตรงข้ามกับคำว่าตื้น ลึก ข้อที่หก คำใดมีความหมายตรงข้ามกับคำว่า ต้น ปลาย คำใดมีความหมายตรงข้ามกับคำว่าพ่อ คำใดมีความหมายตรงข้ามกับคำว่าขม คำใดมีความหมายตรงข้ามกับคำว่าตรง และข้อสุดท้ายคำใดมีความหมายตรงข้ามกับคำว่าสวย ที่เรครับ You are a star คุณคือดาราครับเมื่อครบนะครับ ครบทั้ง สิบ ข้อนะครับ โอเคครับหลังจากนั้นนะครับ เราหลังจากที่เราพรีวิวดูเรียบร้อยนะครับ เราก็มาที่ all set คลิก all set นะครับ ตั้งชื่อ ตรงนี้นะครับ Galaxy คำตรงข้าม Galaxy Quiz คำตรงข้ามครับ เสร็จแล้วก็ all set ตรงนี้ครับ all set จากนั้นเราก็ถ้าเราจะใช้ Present เลยนะครับ ใช้งานเลยก็คลิกตรงนี้นะครับ Present ขึ้นจอทีวีนะครับ ถ้าเราจะแชร์ไปให้นักเรียนก็มาที่แชร์คลิกนะครับ จากนั้นก็ Copy คัดลอกครับ สมมติเอาไปวางลงใน Google Chrome ครับได้ลิงก์มาแล้วนะครับ นักเรียนวางใน Google Chrome Enter เข้าไปครับ ก็จะมาตรงนี้นะครับ Quiz Galaxy คำตรงข้าม Start แจ้งมืด ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ข้อที่หก ข้อที่เจ็ด ข้อที่แปด ข้อที่เก้า ข้อสุดท้าย You are a star เรียบร้อยนะครับ Galaxy Quiz นะครับ ที่การสร้างเกม สามารถที่จะนำไปสร้างได้ทุกวิชาเลยนะครับ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ